สวัสดีจ้า กลับมาพบกันอีกแล้วนะจ๊ะกับหมูน้อย orchid by เจสสิก้า วันนี้เรามีกล้วยมาลงเพียบเลย ก็เดี๋ยวจะทำคลิปอัปเดตให้ชมกันเนาะแต่ว่าเราจะพามาชมหวายชนิดหนึ่ง ซึ่ง เป็นหวายที่ เหมือนจะธรรมดานะ แต่ว่ามันก็ไม่ธรรมดา เพราะว่าเราสามารถพบเห็นหวายตัวนี้ได้ทั่วไปก็คือ พวกเป็นหวายตัดดอกที่เราใช้ไหว้พระ แต่ว่าตัวนี้จะเป็น ดอกด่าง หรือที่เรียกว่าสเปลชจ้าก็เดี๋ยวกลับมาดูก่อนนะกลับกล้องแป๊บหนึ่ง นี่จ้าเห็นกันหรือยังเอ่ย ก็จะเป็นตัวนี้ นี่ ตัวนี้เรียกว่าหวายเอียสกุลดอกด่างนะจ๊ะ ซึ่งก็จะเป็น กล้วยไม้ในจำพวกที่ใช้ตัดดอก ไหว้พระ พวกนั้น ซึ่งปกติแล้วที่เราเห็นกันทั่วไปตามท้องตลาดก็จะเป็นสีขาวม่วง ที่ใช้ที่ใจวะดิ ที่ใช้ตัดดอกไหว้พระ จัดพาน จัดงานแต่งงานศพงานต่างๆ ก็จะเป็นตัวสีขาว กลีบม่วง แต่ว่าตัวนี้มีความพิเศษคือ ดอกด่างก็คือความสเปรดนะจ๊ะถ้าเรามาดูกันใกล้ๆ นี่ ซึ่งตัวดอกด่างนี้จะเป็นตัวที่กลายพันธุ์นะจ๊ะ แต่ว่าไม้ชนิดนี้ไม้ตัวนี้ รับรองดอกยังไงทุกด่างทุกต้นแน่นอน เพราะว่า เป็นไม้แยกตะเกียง นี่แบบนี้ ก็คือแยกตะเกียงจากต้นด่าง ลูกก็ออกมาด่างเหมือนเดิม นี่ เป็นไม้แยกตะเกียงไหมจ๊ะเนี่ยตัดตะเกียงมาปลูกเต็มเลย นี่ตัดตะเกียงมาปลูก เพราะว่าเอาไปปั่นหรือว่าทำเมล็ดแล้วมันไม่ติด มันไม่ติดนะจ๊ะ ก็เลยต้องแยกตะเกียง ซึ่ง พอแยกตะเกียงปุ๊บมันก็จะมีจำนวนน้อย ต่างจากเวลาปั่นตาปั่นตาเราสามารถทำจำนวนได้เยอะเป็นหมื่นๆต้น แต่ว่าตัวนี้ต้องใช้ การแยกตะเกียงเท่านั้นนะจ๊ะ นี่ ตัวนี้ก็จะเป็นหวายที่เลี้ยงง่ายจะเหมือนหวายทั่วไปเลย เหมือนหวายตัดดอกเหมือนหวายเหมือนหวายไหว้พระ ทั่วไปออกดอกได้ทั้งปีนะจ๊ะ แล้วก็บานทนรีสีสวยด้วย มาดูใกล้ๆ ดูข้างๆ อ่ะนี่เดี๋ยวอีกฝั่งหนึ่ง ดูลายด่างเขาสิเขาสวยจริงๆนะ ตัวนี้เลี้ยงง่ายออกดอกได้ทั้งปีนะจ๊ะ เนี่ยต้นมันก็เหมือนหวายทั่วไปเหมือนหวายตัดดอกธรรมดาเลย แต่ว่า เราตรงลำต้นอาจจะมีสีแบบว่าแดงๆเห็นไหมตามข้อเนี่ยเนี่ยเส้นแดงๆเส้นแดงให้รู้ว่าแบบว่าดอกแดงๆสักสแปดอะไรเงี้ย อันนี้มั่วนะเดาเอา นี่ ส่วนราคาก็ไม่แพงนะจ๊ะอยู่ที่กอละสองร้อยบาทเป็นไม้ตะเกียงนะจ๊ะอยู่ที่สองร้อยบาท สามกอห้าร้อยสามกอห้าร้อย มีอยู่ประมาณเนี่ย สิบกอหมดแล้ว ลูกค้าชอบมากเพราะว่าตัวนี้ดอกสวย ดอกสวยเลี้ยงง่าย ใบเขาก็จะเป็นมันหวายธรรมดาถ้าไม่เห็นดอกก็จะแยกไม่ออกเลย นี่ ดอกเขาน่ารักนะจ๊ะ น้องน่ารักน้องเลี้ยงง่ายออกดอกได้ทั้งปี ลูกค้าซื้อไปแล้วไม่ผิดหวังแน่นอนจ้ะ ก็ถ้าใครสนใจก็แอดไลน์เข้ามาได้นะ นี่ไว้แถมอีกต้นหนึ่งดีกว่า แถมต้นนี้แล้วกัน ตัวนี้ก็จะเป็น เอื้องเงินหลวง เข้ากับหวายโลวิไอซึ่งเป็นลูกผสมของไม้ป่าไทยเข้ากับไม้ป่าฟิลิปปินส์ออกดอกได้ทั้งปีนะจ๊ะ แล้วเวลาเขาออกดอกเป็นพุ่มๆเขาจะน่ารักมากนี่ขนาดออกสามดอกเขาจะน่ารักเลยดูสิ ออกดอกได้ทั้งปีนะ ตัวนี้เนี่ยปากเขาน่ารักแล้วดอกเขาหยิกๆย่อยๆซึ่ง เขาหยิกหย่อยได้โหลหวายโลวิไอ นี่น่ารัก โอเคก็ยังไงเดี๋ยวจบไว้เพียงเท่านี้เนาะแล้วก็ถ้าใครสนใจ ก็แอดไลน์เข้ามาสอบถามกันได้นะจ๊ะบ๊ายบายจ้า